อ่ะอุ้ย รถนอนอีกแล้ว
นอนทำงานนอน
สงสัยแดดแรงง่วงนอนทำไรนี่
หาเกลียวน้ำมันเครื่องไม่ได้หาน็อตหาน้ำมันเครื่องไม่ได้
อ๋อรุ่นนี้มันไหนดูที่ขนาดไหนแล้ว
รั่วหมดแล้วรูดหมดแล้ว
โอ้น้ำมันเครื่องรั่วเครื่องก็โอ้
โอเวอร์แล้ว
โอ้ยมัน oversize แล้ว เราเราจะแก้ปัญหาเลยใช่ไหม
เราแก้ปัญหาแล้ว
โดยใช้อะไร
ใช้ น็อตน็อตเบอร์ใหญ่กว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้
ใช้ แล้วก็ แล้วใส่อะไรเพิ่มอีก สปริง
ใส่สปริงใส่เกลียวสปริงเกลียวเกลียวสปริง
เอา ได้ไหม
ยังไม่ได้เลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวหา หาตัวใหญ่กว่านี้มาลองเสียบดู
ไม่ต้องเราเอานั้นเลย ไปหาหัวเทียน อาร์ ซี มาสิ
เอาหัวเทียน
หัวเทียนสองจังหวะมาใส่ดูสิ อันนี้คือภูมิปัญญานะครับเอาลองหาดูมีหรือเปล่า อืม หัวเทียนเก่าๆแต่เป็นสองจังหวะนะครับ
อันนี้อะไรไหม
อันนี้ไหนดูสิ เอออันนี้แหละแต่มันมีเกลียวมันมีของโนวาอะไรเกลียวยาวลองมาดูสิ อ่ะตัวไหนได้นะครับลองมาสิ
เดี๋ยวดูก่อน
แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับอืมตัวไหนได้ก็เอามา อืม
เอา